ครอบครัวอดีตพระเอกค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวนี้นะคะ ที่ถูกพูดถึงอย่างมากกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ อดีตพระเอกดังทนไม่ไหว พาลูกภรรยากลับไทย หลังย้ายไปอเมริกา เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ เป็นพระเอกที่หลายคนรู้จักกันดี มีครอบครัวที่น่ารักมากๆด้วยล่ะค่ะ เขาคนนี้คือฟลุ๊คเกริกพล อย่างที่ทราบกันดีว่าเขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาก เป็นนักแสดงที่หลายคนจับตามอง และเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถด้วยหากใครติดตามจะทราบกันดีว่าเขามีภรรยาที่สวยล่ะค่ะ นั่นก็คือ สาวนาตาลี และตอนนี้ก็มีพยานรักด้วยนะคะ ทางด้านของสาวนาตาลีเองก็เพิ่งมาแต่งงานใหม่หลังจากที่เลิกกับสาวโบ ซึ่งเคยเป็นอดีตภรรยา มีบุตรด้วยกันตอนนั้นก็คือน้องอาชินั่นเองค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใดๆเลย เพราะว่าหลังจากที่ทั้งคู่เคยเลิกลากันไปกับทางด้านของอดีตภรรยา หนุ่มฟุกเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับแฟนใหม่นั่นก็คือสาวนาตาลีที่รักกันดีมากๆด้วยละค่ะ รวมถึงทั้งสองครอบครัวนี้ต่างคนต่างมีใหม่แล้วเข้าใจกันดี รวมถึงน้องอาชิเองที่เกิดกับอดีตภรรยาก็ยังเป็นชายที่อบอุ่นและเข้าถึงครอบครัวทั้งสองได้อย่างดีด้วยละค่ะ และในตอนนี้พ่อฟุกเองนะคะก็มีลูกสาวหนึ่งคนค่ะที่เกิดกับภรรยาสาวอย่างนาตาลีซึ่งเป็นภรรยาสาวคนปัจจุบันแล้วก็ครอบครัวพากันบินลัดฟ้าไปพักผ่อนและใช้ชีวิตกันอยู่ที่ต่างประเทศ หลังจากที่มีการเปิดประเทศนะคะ พากันไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ตลอดเวลาหลายเดือนหนุ่มฟุกก็ได้โพสต์ภาพเป็นความเคลื่อนไหว ลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องนาตาชา ก็ตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่ๆค่ะ ได้ไปพักผ่อนเที่ยวกันหลายที่ ล่าสุดหนุ่มฟุกภรรยาตัดสินใจพากลับมาเมืองไทยแล้วค่ะ โดยนาตาลีก็เผยข้อความพร้อมบอกว่า Ready to go home ค่ะ See you soon บี เค เค First Flight of twenty twenty-two เป็นกำลังใจกัน นั่งเครื่องยาวไปกับเบบีนาตาชาด้วยนะคะ ทริป ยี่สิบ กว่าชั่วโมง ต้องบอกว่าสุดยอดสาวน้อยเลยละค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวยังไงก็ขอให้ทั้งคู่นั้นพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ